สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม Inazuma Eleven Go 3 2013 ภาค 3ครับ ตอนแรกนะครับเข้าไปที่ Google Chrome เข้ามาเสร็จก็เขียนว่าคำว่า Happy King เนี่ยประมาณข้ออันแรกครับ Happy King แล้วมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็นี่ครับ คุณใช้รุ่น Android หรือ iOS ถ้า iOS ก็โหลด iOS ถ้า Android ก็ Android แล้วผมเป็น Android แล้วผมก็ทำงานโหลดเรียบร้อยแล้ว งั้นไปกันเลยครับ ไปกันตอนต่อไป Google Happy King เข้านะครับ เข้าปุ๊บ นี่ครับมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วเขียนคำว่า Inazuma Eleven ครับ นี่ครับมันจะขึ้นมาหลายภาคครับ ภาค 2ครับ นี่ครับ ผมโหลดเสร็จแล้วนะถ้าโหลดก็ปุ่มติดตาครับถ้าโหลดเสร็จนะครับ ที่สตาร์ทจะเข้าให้ดูครับ นี่ครับ ล็อกอิน เนี่ยมันจะขึ้นมา แบบนี้ เนี่ย นะครับ มาเล่นกันมา ครับ นี่ครับ แล้วก็ ถ้าโหลดเสร็จแล้วก็ขอให้เล่นสนุกครับ วันนี้ผมหมดหน้าที่แล้ว ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ